สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มีอามาเล่นทรายนะคะ
ค่ะวันนี้น้อง Mia มาเล่นทรายอยู่ที่หลังบ้านนะคะ อันนี้คือเป็นทรายของคุณตานะคะ วันนี้เรามีอะไรบ้างคะวันนี้มีของเล่นอะไรบ้าง
อุปกรณ์เยอะแยะมาก
นะคะวันนี้น้อง Mia กับน้อง RJ มาเล่นทรายนะคะ
โอ้ ดูเอาดิ
โอ้ วันนี้จะมาเล่นอะไรไหนตักน้ำ
แม่ตาดูหาหนูดิ
ตักน้ำน้อง Mia ตักน้ำค่ะน้อง Mia ตักน้ำ ตักน้ำใส่ทรายเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวเอา
RJ ไม่เล่นน้ำนะลูกอ่ะตักน้ำเนี่ย Mia ตักน้ำ
เอาไม่เอาวันนี้แต่เว้น
มาไหนคุณแม่ตักให้มาเดี๋ยวคุณแม่ตักให้
หนูเอาแม่ นี่ ต้องเยอะนะ
ถอยหลังไปค่ะถอยหลังไปน้อง RJ ไม่เล่นน้ำ no no RJ ไม่เล่นน้ำนะคะ RJ เล่นนี่ RJ เล่นนี่ไปเล่นกับพี่ นะคะ
น้ำมันเยอะเลยนะ
เอาค่อยๆใส่ค่ะนี่นะคะมีอะไรไปตักทรายตรงนู้นดีกว่าตรงนู้น
ไม่สวย
ส่วนน้อง RJ ก็ชอบเล่นน้ำมากนะคะ RJ พอค่ะ RJ พอ RJ ไปเล่นทรายกับพี่แล้ว RJ ไปเล่นทรายกับพี่
โอ้น้ำมาเยอะเลย
อาเจยาอาเจยา โอ้น้ำหกไปแล้ว น้ำหกไปแล้วค่ะอ้วนไปพี่ Mia ไปถอยหลังไป ไปค่ะพี่ Mia ไปค่ะ เล่นนะคะ ไหนต้องทำยังไงคะอันนี้ต้องทำยังไง
ต้องงอยต้องงอยหัวนั่ง
พอแล้วค่ะอันมีอานี้พอแล้วนะพอแล้วเอาใช้ ส้อมขั้วได้เลยค่ะใช้ส้อมคนดินได้เลย
แม่อันนี้บอกว่าเขา บอกว่าให้ใส่น้ำนิดเดียวนะ
พอแล้วค่ะน้ำพอแล้วนะคะพอแล้วเดี๋ยวมันจะแฉะเกินไปนะคะไหนทำปราสาททำปราสาทดีกว่ามีอาทำปราสาทดีกว่าปราสาท มีอานั่งลงทำปราสาทดีกว่า ทำปราสาทนะคะ ไหนพรวนดินก่อนสิคะให้ดินเข้ากันเนี่ยเห็นไหมข้างล่างยังไม่เปียกเลยค่ะ ข้างล่างยังไม่เปียก RJ เอาน้ำไปใส่ให้พี่ RJ เอาน้ำใส่ให้พี่ RJ เอาน้ำไปใส่ให้พี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้
ไหนลองปั้นสิคะนี่ทำอันนี้ดีกว่ามีอาทำเป็นปราสาทบ้าน
เนี่ย
ทำปราสาทเลยค่ะทำอันนี้ก่อนอันนี้ทำได้ไหมเมียลองทำซินี่ทำได้ไหม ดินมันเหนียวเกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวว่าปกติเองอ่ะ
มันเปียกเกินไปไหม ไหนทำเปลือกหอยเรามีอะไรบ้างคะมีเปลือกหอยนะคะ มีเปลือกหอย
เล่นตายไปหมดแล้ว
น้องมีอาทำค่ะ
โอ้ยแม่อะบอกว่า
โอ้ทรายของเราได้ที่แล้วนะคะ อันนี้รูปอะไรเนี่ย ไหนลองทำไหนแม่ลองทำให้ดูนะคะ เปลือกหอยทำได้ไหมเปลือกหอย
อ้าว
ว้าว นี่มันไม่เหมือนดินทรายที่มันไม่เหมือนทรายที่ในทะเลนะคะมันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนั้นน้องเมียทำรูปอะไรคะ
รูปเป็นเหมือนที่บันดำอ่ะ
อ๋อเหรอคะไหนทำปลาดาวซิปลาดาวทำได้ไหม
เดี๋ยวหนูห้ามเขาทำแบบนี้
ปลาดาวทำได้ไหมนี่ อันนี้มีนี่ด้วย ปราสาท
พอมันร่วมเป็นแบบนี้เป็น รัวแบบนี้
เอามีอาทำอันนี้สิเอานั้นดีกว่าอันนี้ ว้าอันนั้นคืออะไรคะ
นี่คือเหมือนเป็นปราสาท
อันนี้ ปราสาทเหรอคะ
อ๋อที่เจ๊มาหลายเลย เอาตะกอนให้มันเรียบเรียบแบบชายลอยๆอะคะ
อ๋อเหรอคะ